ก็สวัสดีครับก็มาต่อกันคลิปที่สองนะคลิปที่สองเนี่ยก็เราจะพูดเกี่ยวกับภายใน นะของเจ้าเอ่อ V-Cross Cab นะ เขาเรียก Space Cab นะของ Isuzu เนี่ย เอาโอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันว่ามีอะไรกันบ้างจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องมาดู cab กันก่อน นะปกติเนี่ยรถ cab เราแทบจะไม่ค่อยได้สัมผัสเลยนะ บ้านเรามีแต่ตอน เอ่อ ตอนเดียวแล้วก็สี่ประตูไปเลยนะ cab เนี่ยแทบจะ ไม่ค่อยมีนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้นั่งใน cab หรือเปล่านะ แต่ก็นั่งได้นะเพราะว่าเขาผลิตมาแล้ว <laughs> เอ้า cab ก็ ประมาณนี้นะครับไม่รู้จะพูดอะไรนะก็เข็มขัดเนี่ยก็ดีนะเลื่อนขึ้นลงได้ นะประตูไอ้ที่เปิด cab จะอยู่ตรงนี้ นะใส่ ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรได้เลยสองขวดนะตรงนี้นะแล้วมือจับประมาณนี้ นะเราเริ่มจากด้านท้ายก่อนเดี๋ยวก็ ดึงต่อก่อน แคปก็กว้างขวางนะมีที่เก็บแม่แรงเปิดได้ นะบุกำมะหยี่ไอ้บุ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> เอาเป็นว่าบุพรมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ตรงนี้จะเป็นผ้านะพื้นที่เพราะถ้าซื้อรถ เออซื้อรถไปเนี่ยเขาก็น่าจะ แถมเบาะให้แหละนะ นี่ มีสองช่องนะครับด้านหลังก็มีช่องวางของนะปกติจะเป็นช่องแอร์นะแต่ว่าแคปเนี่ย เขาน่าจะไม่ได้นั่งข้างหลังนะก็เป็นช่องวางของไปนะ ยู เอส บี ไม่มีนะ นะประมาณนี้นะแคปเดี๋ยวมาดู ที่ประตูคนขับกันบ้างนะครับ ครับประตู ด้านคนขับ นะตัว Z ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้หนังนะนี่ เป็นหนังเดินได้ได้สีเทาไม่รู้เทาหรือขาวน่าจะเป็นเทามากกว่านะครับ ขวดน้ำใส่ได้เหมือนของเราเลยนะครับ เป็นแคปก็มีแค่กระจกคู่หน้านะครับท่านคนขับก็เป็นออโต้ทั้งขึ้นลง ทั้งขึ้นและลงนะครับนี่ตรงนี้ใส่ช่อง ใส่เหรียญได้นะค่าทางดงทางด่วนอะไรก็ว่าไป นะดีไซน์ก็เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาออกเงาๆนะเหมือนกระจังหน้าเลยนะครับตรงนี้จะเป็นสีเงิน ด้านๆนะครับสวิตช์ พลาสติก หนังดีนะครับคือทำมาดี นะเหมือนกับตัวแซดของเรากันเลยทีเดียวเชียวลำโพงก็ใหญ่โตนะมีตรงนี้หนึ่งจุด นะ ประตูแคปไม่มีนะครับแต่ไปมีด้านบนแทนด้านบนแทนนะมี surround sound system นะหนึ่งสอง ด้านหน้าสามสี่นะหน้าประตูห้าหกหกตัวกันเลยทีเดียวเชียว นะเอา มาดูเบาะกันบ้าง เบาะเนี่ยก็เขาดีไซน์ใหม่นะครับเป็นเบาะ Coolmax นะรู้สึกว่า Coolmax หรือเปล่านี่ดูไม่ไม่กล้าฉีกของเขาด้วยนะอันนี้มันขาดอยู่แล้วนะไม่ต้องด่ามา <laughs> นี่ก็เป็น Coolmax นะลดความร้อนตากแดดมันก็ไม่ร้อนนะเพราะว่ามันเป็น Coolmax นะเป็นเบาะหนัง นะเดินได้สีเงิน นี่ปรับขึ้นสูงอัตโนมือ นะขึ้นสูงต่ำอัตโนมือนะปรับเอนได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะเบาะ นั่งก็ค่อนข้างที่จะสบายเนี่ยคุณต้องถอดรองเท้าหรือเปล่าวะเนี่ย ใส่รองเท้าไม่ให้เกียรติสถานที่กันเลยทีเดียวเชียวเฮ้ยเบาะตัวใหม่เนี่ยมันนุ่มดีเนาะ เออมันนั่งสบายกว่าตัว Z ของเราอีก นะตัว Z ของเรามันจะมีรูมีรูเจาะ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 นะตัวนี้ไม่มีรูแล้วนะมันจะ กันความร้อนอย่างดีกันเลยทีเดียวเชียว เอาเดี๋ยวมาดูพวงมาลัยเกี่ยวกับคอนโซลแล้วก็ด้านบนกันบ้างว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับ ครับก็มาเริ่มมาที่ด้านนี้กันก่อนเลยคนขับนะกุญแจก็เป็นเอ่อรีโมทมี immobilizer นะครับตัว Z ขึ้นไปจะได้ระบบ immobilizer ขึ้นมานะนี่มาถ่ายคลิปโดยไม่ต้องถามเซลล์กันเลยทีเดียวแต่ขออนุญาตเขาแล้วนะนี่สเปคเนี่ยผมจัดเต็มแน่นอนนะในหัวเนี่ยจำได้หมดแล้ว <laughs> ก็อดีตเคยเป็นเซลล์ขายรถมาก่อนเหมือนกัน นะครับนานมาแล้วนะสมัยเด็กๆ โอเคนะนี่มีช่องวางแก้วนะสองชั้นนะจะใช้แบบวางแก้วก็ได้หรือว่าจะใส่ของจุกจิกได้เลยนะนี่ห้ามเขี่ยบุหรี่ในนี้นะก็เขียนไว้ นะกรอบแอร์ก็ตัดด้วยสีออกเงินเงาเงาเงินด้านๆหรือเปล่าแต่มันเงานี่ มีโครเมียมตรงนี้นะ โครเมียมนะโครเมียม <laughs> ตรงนี้เป็นสีเทานะนี่คอนโซลหน้าก็เดินเป็นหนังนะเดินได้สีเงินเหมือนกับตัว Z ของเราเลย มีช่องตัว Z เนี่ยก็คือมาตรฐานก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ มีช่องใส่ของตรงนี้นะครับ มาตรวัดก็เหมือนกับตัว Z ของเราเลยนะเพราะมันเป็นตัว Z เหมือนกัน นะเกรด Z เนี่ยมันให้ หุ้มเอ่อให้ของที่เป็นหนังเยอะมากนะ คอนโซลหนังพวงมาลัยหุ้มหนังแผงประตูหนังที่เท้าแขนหนังนะที่เท้าแขนตรงกลางก็เป็นหนัง หัวเกียร์ก็หุ้มหนังนะครับนี่ นะโอเคพวงมาลัย หน้าปัดนี่ ก็บอกค่าได้เยอะแยะมากมายนะ ปัดน้ำฝนธรรมดา ไฟหน้าธรรมดานะมีไฟตัดหมอกมาให้นะสวิตช์ นะก็พวงมาลัยก็เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ฝั่งซ้ายนะนี่ บวกลบเลื่อนเมนูโหมด รับโทรศัพท์สั่งเสียง Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับนี่ วางสาย แตร เอ บี เอส ตัดโครเมียมนี่ตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยครับก็คือมันแยงตานะถ้าคุณติดฟิล์มไม่หนาพอเนี่ยไอ้ ขอบๆเนี่ยจะแยง เล็บตาคุณแตกได้ <laughs> หน้าของผมก็โดนมันแล้วเหมือนกันนะตัว Z เนี่ยก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะโครเมียมเยอะไปไหนครับเนี่ย cruise control แบบธรรมดานะล็อกความเร็วตั้งแต่กี่กิโลเมตรก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้สึกว่าต้อง ห้าสิบหรือหกสิบขึ้นไปนี่แหละมันถึงจะล็อกให้นะกดวิธีใช้งานก็กดตรงนี้แล้วก็กดลบนะกดบวกผมเคยกดแล้วมันกดไม่ได้ <laughs> ต้องกดกดนี้ให้ขึ้นสีขาวแล้วก็กดนี้บวกไอ้กดลบนะแล้วมันก็จะขึ้นสีเขียวแล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มลดได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอตรงนี้นะครับ เลื่อนซ้ายขวา แล้วก็กดค้างไว้อะไรพวกนี้นะเป็นการ set reset เมนู นะตัวนี้อย่างที่บอกไประบบป้องกันล้อหมุนฟรีมีมาให้เสถียรภาพการทรงตัวควบคุมการทรงตัวมีมาให้นะครับ ก็มีนี่ traction control นะไฟหน้าเนี่ยปรับสูงต่ำได้นะครับ ศูนย์ถึงเลขสามกันเลยทีเดียวเชียว มีช่องเอ่อเก็บบัตรกระจุกกระจิกนะครับนี่เปิดถังน้ำมันเปิดฝากระโปรง เอ่อ <laughs> นี่ต้องบอกไปเลยใช่ไหมเนี่ย คลัตช์เบรกคันเร่งนะคลัตช์เนี่ยโคตรนุ่มนะ D-Max เนี่ยเป็นคลัตช์เอ่อระบบคลัตช์เนี่ยเขาออกแบบมาได้นุ่มดีจริงๆนะขับในเมืองไม่เหนื่อยนะครับ ผมขับมาแล้วนะที่พูดเนี่ยก็คือขับมาแล้วนะนุ่มเกียร์ก็ แข็งหรือเปล่า กูต้องเหยียบคลัตช์ตอนนี้ เกียร์ก็ตึงๆนะผมแนะนำนะถ้า มีตังค์นะถ่ายมันเกียร์รอบแรกทิ้งไปเลยนะแล้วก็ใส่น้ำมันเกียร์ของ Isuzu เข้าไป โอ้โหบอกได้คำเดียวโคตรนิ่มนะผมใช้มาแล้วใน Spark สามจุดศูนย์ เอส นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อ้าวงานตกแต่งก็เหมือนตัว Z ของเราเลยนะไม่มีอะไรมากเทาเงินโครเมียมนะครับหน้าจอโคตรใหญ่นะแต่ได้แค่เจ็ดนิ้วนะก็ตัว Z ก็ได้เจ็ดนิ้วนะตัว Z กับ แอล ดี เอ เนี่ยได้เจ็ดนิ้วนะครับนี่มีช่อง วางของก็ยังเล็กเหมือนเดิม นะนี่ดู ก็ก็ก็วางได้นะวางได้ก็อยากให้มันใหญ่กว่านี้ <laughs> แม่เจ้าเดี๋ยวกูโดนด่าอีกนะ <laughs> โอเคนะก็นี่แอร์ก็ manual นะปรับได้สามทิศทางนะก็คือ เข้าหน้าเข้าหน้าและลงเท้าแล้วก็ลงเท้านะนี่ไล่ฝ้าหลังนะส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะตัวนี้เพราะว่ามันจะทำให้ฟิล์มข้างหลังเนี่ยเสียหายได้นะไม่แนะนำให้ใช้ดีกว่า นะฟิล์มมันจะเป็นรอยยู่เลยนะโดนความร้อนเยอะๆเนี่ยไม่ไม่ไม่แนะนำให้ใช้นะมันค่าฟิล์มไม่คุ้มนะฟิล์มแพง <laughs> นะยิ่งไปติดเซรามิกด้วยเนี่ยยิ่งแพงนะเปิดแอร์ไล่มันก็ไปเองนะไอ้พวกฝ้าเนี่ยมี เอ ซี พัดลมได้สี่เบอร์ แอร์ก็ สามจุดศูนย์ เนี่ยแอร์เย็นกว่า หนึ่งจุดเก้า อย่างแน่นอนนะผมลองมาแล้วนะครับ ยู เอส บี นะก็ยังไม่มี Type C นะควรที่จะมี Type C ได้แล้วนะสองพันยี่สิบสองเดี๋ยวสองพันยี่สิบสามก็น่าจะมาแหละ นะครับก็ เอ่อ อะไรเนี่ย ช่องจ่ายไฟ สิบสอง วี นะนี่หนึ่งจุดนะครับ นะควรจะมี ยู เอส บี ซี ได้แล้ว <laughs> นะก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็เหมือนกันนะนี่ สอง เอส ไป สี่ เอส เนี่ยไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยนะใช้ได้ สี่ แอล เนี่ยก็รถหยุดนิ่งเหยียบคลัตช์ก็ดีนะครับนี่กดกดก่อนนะแล้วก็เข้าไปกดปุ๊บ นะ ก็ใช้มาแล้วโคตรดีนะ แล้วก็ diff lock นะรุ่นใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่า รุ่นรุ่นตอนครึ่งเนี่ย นะ ก็ดีนะดีดีหมดเลยนะแม่เจ้ารถใหม่เนี่ยมันดีหมดเลยนะมีเอ่อตัวนี้เพิ่มเอ่อตัวช่วยลงเขาไหมด้วย นะนี่ตัว Hill Descent Control หรือเปล่าภาษาอังกฤษนะเอาเป็นว่าช่วยลงเขาแล้วกันเนี่ยกดปุ๊บแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งลงแม่งเลยนะครับ น่าน่าจะช่วยได้นะลงทางชันนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ ถ้าทางยังชันนะขนของเกษตรอะไรพวกนี้นะก็ four low เกียร์หนึ่งค่อยๆไต่ลงมานะก็จะปลอดภัย นะแผงประตูด้าน คนเอ่อคนโดยสารก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากน่าเหมือนกันเลยนี่นี่ เอ่อด้านบนเนี่ยนั่ง ด้านบนแผงเอ่อบังแดดเนี่ยมีไฟมาให้นะตัวเซตขึ้นไปเนี่ยมีไฟมาให้นะรถรุ่นใหม่ๆบาง ค่ายนะเอาง่ายๆของฟอร์ดเนี่ยยังไม่มีเลยนะ นี่มีไฟมาให้แต่งหน้าแต่งตาได้เลยนั่นเนี่ยโคตรดีนะ แล้วก็มีคู่มือการใช้ขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ตรงนี้ นะแต่ว่า diff lock เนี่ยก็ไม่ได้บอกนะนี่อยากให้เพิ่มหน่อยนะว่า diff lock เนี่ยมันใช้งานยังไงนะบางคนก็ใช้ไม่เป็นนะ ก็ที่วางแว่นใส่แว่นนะไฟสองจุดนี่ นี่ ไฟนี้ก็อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีนะมีไฟนะแต่ว่ามันติดพลาสติกนะผมไม่กล้าแกะของเขาเขาด่าอีกด่าเราอีกนะกระจกตัดแสงอัตโนมือ นะนี่แต่ก็ดีนะมีมาให้นะ นี่ก็อยากตัดแสงก็กดลงปุ๊บนะ โอเคนะภายในประมาณนี้นี่ก็แล้วกันนะแม่เจ้าลิ้นพันกันเลยทีเดียวเชียว เอาเป็นว่ามันเป็นรถที่ใฝ่ฝันของผมเลยตั้งแต่เด็กเนี่ยแคปโฟวินนะแต่สุดท้ายแม่เจ้าต้องเอาสี่ประตูนะเพราะครอบครัว ไม่เอานะเราก็ ก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะแม่คนซื้อ เลยไม่ใช่แม่สินายหัว <laughs> อ้าวชิบหายแล้วเขารู้หมดเลยว่าแม่กูเป็นนายหัว <laughs> โอ้โหโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ ชอบนะนี่ ชอบมากเลย นี่ต้องใส่แม็กสิบหกนะครับ มันสวยนะแต่ผมชอบสีดำมากกว่า นะสีเทาก็สวยนะแต่เราชอบสีดำ นะใส่แม็กอีโวขอบสิบหกนะยัดยางสองเจ็ดห้า เอ้ยสองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหกเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าโคตรเท่นะเอาไปบรรทุก ปาล์มน่าจะเท่มากเลยแต่ว่ามัน มามันราคาสูงเกินนะก็อยากฝากเออถ้าอีซูเนี่ยเขาน่าจะทำตัวแคปขับเคลื่อนสี่ล้อนะเป็นเกรด S นะ ตัดไฟหน้าออกตัดไฟตัดหมอกออกตัดกระจังหน้าที่สวยๆออกตัดล้อออกนะครับ ตัดภายในที่เป็นบุหนังอะไรเนี่ยออกนะครับ น่าจะมีคนซื้อเยอะนะเพราะตัวนี้ราคาสูงเกินไปนะมันจะเก้าแสนแล้วนะตัวนี้รู้สึกว่าแปดแสนกว่าๆเลยนะ แพงจริงๆก็อย่างว่าแหละยุคนี้อะไรๆก็แพงโอเคประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืม เอ่อกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราไม่ได้สองช่วงล่างช่วงล่างก็เหมือนเดิมนี่ <laughs> เอาเดี๋ยวดูช่วงล่างนิดนึง ช่วงล่างก็ด้านหน้าเหล็กกันโคลงปีกนก โช้คอัพสปริงนะนี่ยกสูงได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนปีกนกก็ได้นะลองก้อน นะผมทำมาแล้วก็ ประหยัดนะ แต่ว่าตัวนี้โฟวินก็ต้อง drop drop เอ่อ drop เพลา ด้วยนะ drop เพลาเนี่ยหลายตังค์นะ คู่หนึ่งหกเจ็ดพันเลยแหละช่วงนี้นะโอเคประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็น มีอยู่สองคันให้เลือกนะน่าจะเป็น V-Cross น่าจะน่าจะเป็น V-Cross ตัวสีขาวนี่แหละ นะโอเคแล้วเจอกันใหม่สำหรับนี้ก็สวัสดีครับผม